เราใช้ขวดครับ1ใบครับ ในการจับ รู้ตัวเริ่มรู้ตัว ไม่ได้ครับ จับยากครับไม่เป็นไรนี่ผมได้แล้วพี่
ไม่อยากอยู่กับเขา
ไม่เป็นไรครับปล่อยครับปล่อย
ตาย ไม่คีบไม่ทันหรอกแล้วถ้าคีบได้งูก็ตาย
ได้
แต่ว่าเขาก็ไม่อยากดู
นี่ครับเขาอยากไปกับผมครับ <laughs> ผมเอาฝากไว้ในอ่อยเยอะเลยพี่ เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะเจาะรูให้นะครับผมพี่ปิดเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับช่วยกันพี่นี่สุดยอด ได้ครับ